ชมรมเดินป่าไม่ทิ้งกัน คือสโลแกนของกลุ่มเพื่อนรัก 8 คน ที่เป็นสมาชิกชมรมที่มีความสนิทชิดเชื้ออย่างแน่นแฟ้ง มิตรภาพเป็นสิ่งสวยงาม แต่ยิ่งรักมากเท่าไหร่ ใช่ว่ามิตรภาพจะยั่งยืน มันจะอยู่ต่อระดับสลายไป ขึ้นอยู่กับการกระทำของบุคคล สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ FB The Series กับเรื่องหลับตาท้าความมืดตอนที่ 1 หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ว่ากันด้วยเรื่องราวของเพื่อนฝูงที่รักกันดี ประเดิมมาที่ชิงอี้ เธอได้ตั้งกล้องขึ้นมา บอกว่าชมรมเดินป่าจะไม่ทิ้งกัน เธอบอกเล่าความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนทั้ง 7 ที่เธอรักใครมากที่สุด และในการนี้จะขอถ่ายทำวิดีโอ เรื่องราวของแต่ละคนเก็บเอาไว้ในแคปซูลกาลเวลาอีก 10 ปี เราจะย้อนกลับมันมาดูด้วยกัน ในค่ำคืนนั้นชมรมเดินป่าได้เล่นเกมว่าใครคือผู้ร้าย อารมณ์คล้ายๆกับบอร์ดเกม werewolf และแล้วเมื่อค่ำคืนมาถึงหมาป่าก็ได้ออกล่า ซึ่งในเช้าวันต่อมากรรมการก็ได้ประกาศว่าชิงอี้ได้ตายไปเสียแล้ว ชิงอี้ก็โวยวายตีโพยตีพายพยายามหาฆาตกร ใครเป็นคนทำซึ่งนั่นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว ที่ผ่านพ้นมานับ10 ปี ชิงอี้ได้ติดต่อหาเพื่อนสมาชิกทั้ง 8 คนของชมรมเดินป่า เพื่อมานัดเจอกันที่เก่าเวลาเดิม ณภูเขาที่พวกเขาเคยมาแคมปิ้ง ซึ่งประกอบไปด้วยปัวซางและเฉินฟาง ทั้งสองเป็นคู่รักกันกำลังขับรถเพื่อเดินทางมา ไม่นานรัวชิงก็มาร่วมเส้นทาง เพื่อนเก่าได้เจอหน้ากันก็เกิดการกวนตีนกันเล็กน้อย มอเตอร์ไซค์และรถขับชนเฉียวกันไปมาประชันว่าใครเร็วกว่ากัน ซึ่งแน่นอนรถยนต์ที่มีสี่ล้อย่อมเร็วกว่า ปัวซางนั้นยินดีกับชัยชนะที่ได้มา ซึ่งแน่นอนเฉินฟางที่นั่งมาด้วยก็บอกให้แฟนระวัง มันอันตรายนะรู้ไหม เส้นทางภูเขาแบบนี้เล่นเหมือนเด็กไปได้ บัวสางก็บอกว่าอย่าซีเรียส เราก็เล่นแบบนี้มากันตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วไม่ใช่หรอ ในอีกเส้นทางหนึ่งก็มีอี้ซงที่กำลังขับรถมา ซึ่งตอนนี้เขาเป็น CEO ใหญ่ ต้องทำธุรกิจมากมาย แต่ก็ยังหาเวลามาเจอกับเพื่อนได้ และที่ข้างทางก็มียั่วซิวที่นั่งแวะเก็บดอกไม้อยู่ ซึ่งรั่วชิงก็ขับมาพอดี เลยบอกกับเพื่อนว่าจะมาด้วยกันไหม ไม่ได้เจอกันนานนม โตขึ้นเป็นกองเลย มา มากระโดดขึ้นมาเบาะหลัง เพื่อนกันได้เจอหน้ากันก็ต่าง happy บนเส้นทางที่กว้างแสนไกลนำพาเพื่อนทั้งหมดมาเจอกันที่โฮมสเตย์ซึ่งณตอนนี้ก็ได้มีสื่อชั่ว เขาเป็นหัวหน้าชมรม ไม่แปลกใจที่มาถึงเป็นคนแรก หัวหน้าได้ทักทายป้าฟาง เจ้าของโฮมสเตย์ที่ดูแลที่นี่ คนมันเคยคุ้นเคยกัน ได้เจอหน้ากันก็ต่างดีใจ บัวซางกับเฉินฟางก็ตามมาติดๆต่อด้วยรั่วชิงกับยั่วซิ่วทั้งห้าต่างเซาะแซวกันถึงการเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนหลังจากไม่เจอเป็น10 ปีจนกระทั่งมีเสียงทักทายไฮดังมาจากด้านหลังนั่นคืออีซ่งที่มาถึงก่อนหน้านี้ทุกคนต่างยิ้มแย้มที่ได้เจอเขายกเว้นรั่วชิงที่ไม่ค่อยชอบคอกับเจ้านี่เท่าไหร่คนมันเคยมีอดีตร่วมกันคนโดนชวนมากันเกือบหมดแล้วแล้วคนชวนล่ะทำไมยังมาไม่ถึงพวกเขากำลังหมายถึงชิงอี้คนที่ประสานเพื่อนทุกคนก่อนที่ภาพจะตัดไปที่ข้างทางแสดงให้เห็นว่าชิงอี้กำลังมีปัญหากับรถของเธอและพยายามติดต่อคนให้มาช่วยเหลือตัดกลับมาที่เพื่อนๆทุกคนพวกเขาได้กินข้าวเที่ยงเป็นการฉลองคุณป้าก็ดูแลประคบประงมอย่างดีก่อนที่อีซ่งจะขอไวน์แดงจากป้าซึ่งป้าก็ตอบว่าไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกอีซ่งเลยขออย่างอื่นมาละกันรัวชิงเห็นอีซ่งขอไวน์ตั้งแต่หัววันเลยเซาะแซวไปว่าพวกเราไม่มีปัญญาซื้อของแพงๆแบบนั้นหรอกอีซ่งก็ให้เหตุผลว่าพวกเราได้เจอกันทั้งทีอย่างนี้ต้องดื่มฉลองมีแค่ไหนก็แค่นั้นป้าเอ้าชนเพื่อนที่เหลือชวนชนแก้วเพราะไม่อยากเห็นว่าอีซ่งกับรัวชิงต่อปากต่อคำเพราะมันจะทำให้บรรยากาศยิ่งมาคูเลยชวนกันเม้ามอยหัวหน้าได้เอ่ยถามว่าจำเกมที่พวกเราเคยเล่นได้ไหมสรุปใครเป็นคนร้ายนะทุกคนต่างงงงวยจำไม่ได้เหมือนกันรู้สึกว่าคืนนั้นจะเล่นกันไม่จบจำแค่ว่าคนที่ตายเป็นคนแรกคือชิงอี้ทุกคนน้ำจำได้ว่ารัวชิงเป็นคนคุมเกมเขาเป็นกรรมการซึ่งรัวชิงก็จำไม่ได้ว่าคืนนั้นมันจบยังไงยัวซิงบอกว่าจำได้แล้วต้องเป็นอี้ซ่งแน่เลยเพราะในเช้าวันต่อมาชิงอี้ได้เอาโทรศัพท์นายไปซ่อนจำได้ไหมพูดถึงเรื่องนั้นทุกคนต่างหน้าถอดสีเรื่องโทรศัพท์ของอีซ่งมันมีนัยยะแอบแฝงซึ่งไม่มีใครอยากพูดถึงยัวซิลที่ไร้เดียงสากลับพล่ามออกมาโดยไม่ทันระวังเชิงฟางเลยเรียกทุกคนชนแก้วอีกครั้งก่อนจะเปลี่ยนเรื่องคุยระหว่างงานสังสรรค์แขกอีกคนก็ได้เดินทางมาซึ่งทุกคนต่างคาดว่าเป็นชิงอี้และเมื่อได้เห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นก็ต้องตาตรึงนั่นไม่ใช่ชิงอี้แต่กลับเป็นเซียนถงที่ทุกคนไม่ได้เจอกันนานนมทุกคนต่างต้อนรับและยินดีและดูเหมือนว่าอีซ่งจะสะทกสะท้านกับความงามที่ได้เห็นเนื่องจากทั้งสองเคยเป็นแฟนเก่ากันมาก่อนเซียงถงได้ถามถึงชิงอี้เธอเป็นคนนัดฉันมาเพื่อนๆก็บอกว่าชิงอี้ยังมาไม่ถึงเลยทุกคนต่างแซวว่าทำไมเธอแต่งตัวสวยเซียวถงเลยบอกว่าเธอเพิ่งกลับมาจากงานไทยแบบไม่ทันได้เปลี่ยนชุดเลยรีบมาที่นี่ก่อนในวงสังสรรค์อีซ่งเริ่มระลึกถึงความหลังความสุขที่เคยมีร่วมกันตอนนี้มันช่างห่างไกลจากความเป็นจริงเสียเหลือเกินหลังจากกินข้าวสองสาวยัวซิลและเฉิงฟางก็ออกมาเดินเล่นเพื่อย่อยอาหารซึ่งสองสาวก็ได้พูดถึงเรื่องที่เสี่ยวถงมาการมาของเธอทำให้ทุกคนตกใจ เพราะไม่คิดว่าเธอจะมา เนื่องจากเมื่อก่อนเสี่ยวถงโกรธพวกเรามาก แล้วก็ไม่มีใครรู้จริงๆว่าเธอโกรธใครกันแน่หลังจากนั้นเพื่อนแก๊งก็เตรียมตัวพร้อมเดินป่าไปเอาแคปซูลกาลเวลาที่เคยฝังเอาไว้บนเขาถ้ามัวแต่รอชิงอี้คงมืดค่ำกันพอดีเพราะชิงอี้ตอนนี้ยังคงมีปัญหากับรถแต่ดูเหมือนว่าพระเจ้าจะเมตตาได้มีรถบรรทุกคันหนึ่งขับผ่านมาเธอเลยโบกมือขอความช่วยเหลือตัดภาพมาที่กลุ่มเพื่อนกลิ่นอายการเดินป่าเก่าๆมันทำให้ทุกคนร่าเริงบัวซางได้เอากล้องอันเก่าที่เคยใช้ในวันวานมาใช้ด้วยในวันนี้เพื่อทำให้ทุกอย่างเหมือนเก่ายัวซิลก็มัวแต่ตอบแชทไม่รู้ว่ามีธุระอะไรมีหลายสายโทรมาหาเธอเป็นระยะระยะจนคนอื่นได้แซวว่ามีหนุ่มมาโทรจีบหรือเปล่ายัวซิลก็รีบแก้ต่างว่าเปล่าหรอกฉันสั่งของออนไลน์เอาไว้ไปรษณีย์ไม่รู้ว่าบ้านฉันอยู่ไหนนะซึ่งรัวชิงก็ย้ำเตือนว่ามีธุระก็รีบคุยถ้าไปด้านบนสัญญาณจะไม่มีเดี๋ยวจะติดต่อโลกภายนอกไม่ได้นะระหว่างการเดินทางเสี่ยวทงดูเหมือนจะอ่อนล้าอีซงก็นำน้ำมาให้เธอแต่เสี่ยวทงกลับไม่รับมันเอาไว้เหมือนว่าความรักของทั้งสองไม่อาจปฏิปต่อกลับมาเช่นเดิมและแล้วก็มาถึงยอดเขากับต้นไม้ใหญ่ที่เคยเก็บแคปซูลกาลเวลาเอาไว้หนุ่มๆรีบช่วยเหลือกันขุดเพื่อเอาแคปซูลกาลเวลาที่ฝังเอาไว้เมื่อ10 ปีก่อนขึ้นมาแต่ขุดเท่าไหร่ก็หาไม่เจอหรือว่ามันหายไปอาจจะโดนขโมยหรืออะไรสักอย่างหาไปก็ไม่มีวี่แววทุกคนต่างลงความเห็นกันว่าถ้าอยู่ต่อไปคงได้กลับค่ำแน่ๆกลับไปที่ค่ายกันก่อนดีกว่าไม่มีแคปซูลกาลเวลาแต่มีพวกเรานั่งโม้กันก็คงสนุกอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันไม่ต้องยึดติดกับวัตถุและมาสนุกกับเพื่อนๆที่รายล้อมถึงแม้จะเศร้าใจแต่ก็ยังมีรอยยิ้มทั้งหมดได้เดินทางกลับกันซึ่งยูซิลก็ได้แต่บ่นอยากจะได้แคปซูลกาลเวลาอยากจะดูวิดีโอเก่าๆและทันใดนั้นเองการลงเขาก็เกิดอุบัติเหตุเสี่ยวทงสะดุดล้มจนขาพลิกไม่สามารถเดินต่อรัวชิงและอี้ซ่งได้พูดพร้อมกันว่าขี่หลังฉันไหมมีผู้ชายสองคนมาเสนอมาเช่นนี้เสี่ยวทงเลยเลือกให้รัวชิงเป็นคนที่ได้อุ้มร่างเธอซึ่งทำให้อี้ซ่งหน้าบึ้งตึงเป็นอย่างมากการที่มีคนขี่หลังทำให้รัวชิงร่างท้ายทั้งสองเลยได้พูดคุยกัน2 ต่อ 2รัวชิงบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้ขี่หลังฉันตั้งแต่สมัยมัธยมต้นแล้วนะตอนที่เธอหกล้มในงานกีฬาสีเธอก็ให้ฉันช่วยแบกซึ่งนั่นก็ทำให้ฉันมีศัตรูมากมายเลยจำได้ไหมเพราะใครๆก็ต่างอิจฉาฉันที่ได้อุ้มสาวที่สวยที่สุดในโรงเรียนการมาของเธอในครั้งนี้ต้องมีคนดีใจมากแน่ๆเสี่ยวทงก็ถามว่าใครรัวชิงก็อธิบายว่าต้องเป็นชิงอี้เพราะเรื่องราวเมื่อ10 ปีก่อนชิงอี้เอาแต่โทษตัวเองที่ทำให้เธอโดนไล่ออกและฉันเองก็อยากขอโทษด้วยเพราะว่าตอนที่ชิงอี้ขโมยโทรศัพท์อี้ซ่งฉันก็อยู่ในเหตุการณ์แต่ฉันก็ห้ามไม่ทันย้อนภาพกลับไปเมื่อตอน10 ปีก่อนในช่วงเช้าที่ผู้คนต่างเล่นเกมอยู่ชิงอี้ขึ้นมาชั้นบนและบังเอิญมาเห็นโทรศัพท์ของอี้ซ่งกะจะแก้แค้นอี้ซ่งสักหน่อยเนื่องจากอี้ซ่งชอบแกล้งคนอื่นทีนี้แหละได้เวลาแกล้งคืนเอาโทรศัพท์ไปซ่อนดีไหม รัวชิงก็บอกว่าอย่าเลยแต่ชิงอี้ก็ดื้อด้านเอาโทรศัพท์ของอีซงที่ว่าไปซุกซ่อนจนสุดท้ายมันก็บานปลายทำให้เกิดเรื่องเธอไม่โกรธฉันใช่ไหมรัวชิงได้ถามเสี่ยวทงก็สวนกลับว่าท่านนายไม่ใช่คนที่เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นไปฉันก็ไม่โกรธหรอกซึ่งรัวชิงก็ยืนกรานว่าไม่ใช่เขาแน่ๆระหว่างที่ทั้งสองสนทนากันดูเหมือนว่าจะมีชายหนุ่มผู้หนึ่งจ้องมองมาด้วยสายตาที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเอาซะเลยเขาเลยพาเสี่ยวทงกลับไปที่ห้องพักบัวซางเลยมาช่วยดูอาการให้บัวซางพอมีความรู้เรื่องแพทย์อยู่บ้างเพราะตอนนี้เขาเป็นศัลยแพทย์ฝึกหัดเมื่อดูอาการบอกว่าไม่นานเดี๋ยวก็หายประคบร้อนเอาไว้ไม่ได้หนักหนามากป้าฟางก็ช่วยเอายาหม่องมาให้ซึ่งเสี่ยวทงก็ได้ถามกับป้าว่าก่อนเข้ามาหนูได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งจ้องมองแปลกๆเขาคือใครหรอคะคุณป้าก็บอกว่านั่นคืออาเหวยลูกของป้าเองอย่าไปใส่ใจเลยถึงแม้หน้าตาเขาจะดุดุแต่เขาเป็นคนใจดีมากในขณะที่เพื่อนๆรายล้อมพูดคุยกันหัวหน้ากลับปลีกตัวมาเข้าที่ห้องพักเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีที่เขาเปิดกระเป๋าตลับเทปก็ได้หล่นลงมาซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาซุกซ่อนจากผู้คนไม่อยากให้เพื่อนคนอื่นได้เห็นเพราะทันทีที่รัวชิงเดินเข้าห้องมาเขาก็รีบซ่อนมันทันทีรัวชิงมาเพื่อเก็บกระเป๋าก่อนจะออกไปสู่อากาศด้านนอกซึ่งไม่นานอีซ่งก็เดินมาหาเขาที่ผ่านมานายเป็นไงบ้างอีซ่งได้เปิดประเด็นพูดคุยแต่สีหน้าของรัวชิงดูเหมือนว่าไม่อยากสนทนาแต่ก็ตอบไปตามมารยาทว่าโอเคดีแต่คงไม่สุขสบายเท่านายหรอกพ่อประธานบริษัทแล้วได้ข่าวว่าบริษัทของนายกำลังประมูลพื้นที่ริมแม่น้ำฝั่งธนอยู่ไม่ใช่หรอรู้ใช่ไหมว่าที่นั่นมีผู้อยู่อาศัยอยู่นายจะซื้อที่ไปทำอะไรมันก็เรื่องของนายแต่อย่างน้อยๆก็ขอให้มีความเป็นคนอยู่บ้างที่นั่นมีผู้อยู่อาศัยอยู่จะไล่ที่พวกเขามันก็ดูใจดำเกินไปที่รัวชิงโมโหมากขนาดนั้นนั่นก็เพราะว่าบ้านเกิดของเขาก็อยู่แถวนั้นเหมือนกันเขาเลยเป็นเดือดเป็นร้อนด่าอีซงไปว่าหน้าเงินมองทุกอย่างเป็นเม็ดเงินไปหมดอีซงเลยสวนกลับว่าใครกันแน่ที่เห็นแก่เงินก่อนที่เขาจะเดินจากไปโดยใบหน้าที่มีรอยยิ้มตัดภาพมาที่บัวสร้างเขากำลังค้นห้องเพื่อมองหากระเป๋าสตางค์ของภรรยาไม่รู้ว่าแฟนไปทิ้งไว้ที่ไหนแต่สุดท้ายก็เจอส่วนเสี่ยวทงเธอกำลังยืนอยู่หน้ากระจกรำลึกถึงความหลังเหตุการณ์วันวานที่เธอแสนเจ็บปวดณที่โรงเรียนมีรูปภาพของเธอติดอยู่มากมายเป็นรูปภาพที่เปลือยกายกับแฟนหนุ่มนามว่าอี้ซ่งถึงแม้เพื่อนๆจะช่วยเอารูปเหล่านั้นไปทิ้งแต่สุดท้ายเรื่องราวของภาพที่ถูกแปะไปทั่วโรงเรียนก็แดงไปถึงหูผู้ใหญ่เสี่ยวทงถูกไล่ออกจากโรงเรียนโทษฐานที่ทำอนาจารอีซ่งที่เป็นคนถ่ายภาพเหล่านั้นกลับไม่โดนไล่ออกนั่นก็เพราะว่าพ่อของเขาเงินถึงเลยโดนละโทษในที่นี้ชมรมเดินป่าได้ถูกตาหน้าว่าเป็นพวกสำซอนชื่อเสียงของเสี่ยวทงป่นปี้ซึ่งรูปภาพเหล่านั้นก็มาจากโทรศัพท์ของอีซ่งซึ่งคนที่เอาโทรศัพท์ของอีซ่งไปซ่อนนั่นก็คือชิงอี้อีซ่งเลยโมโหเธอเป็นอย่างมากชิงอี้แค่เอาโทรศัพท์ไปซ่อนเอาไว้ในหนังสือและก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปหลังจากนั้นแล้วถ้าไม่ใช่ชิงอี้แล้วจะเป็นใครอีซ่งกำลังอาละวาดเพื่อหาตัวร้ายในโฮมสเตย์นั้นมีแค่พวกเรา ไม่มีคนเข้าพักคนอื่นจะอ้างว่าเป็นคนดูแลบ้านพักก็เกินไปไม่เช่นนั้นรูปจะมากระจายที่โรงเรียนได้ยังไงต้องเป็นฝีมือใครสักคนในหมู่พวกเราอีซ่งพยายามไต่สวนเพื่อนๆจนเกิดอาละวาดรัวชิงก็โทษอีซ่งนั่นแหละท่านนายไม่ถ่ายรูปเองตั้งแต่แรกรูปพวกนี้ก็คงไม่หลุดออกมาทั้งสองกำลังจะวางมวยจนกระทั่งเสี่ยวทงบอกให้ทุกคนหยุดผิดกันแม่งทุกคนนั่นแหละและเสี่ยวทงก็เดินจากไปหลังจากนั้นไม่มีใครติดต่อเธอได้เลยจนกระทั่งในวันนี้ที่เธอยอมมาตามนัดเพื่อสะสางอดีตที่ยังคลุมเครือและในจังหวะที่เธอถอดเสื้อก็มีคนเดินผ่านไปแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครหน้าต่างปิดอย่างมิดชิดไม่น่าจะมีคนแอบมองจากด้านนอกหรือเมื่อกี้จะเป็นเพียงแค่ตาฝาดก่อนที่ภาพจะตัดมาที่รถของชิงอี้พร้อมกับฟ้าฝนที่โหมกระหน่ำฝนได้โปรยปลายลงมาเพื่อนๆต่างพยายามติดต่อชิงอี้แต่เธอก็ไม่รับสายชิงอี้เป็นคนมาสายแต่เธอไม่เคยเบี้ยวนัดเธอไม่ใช่คนแบบนั้นตอนนี้ทุกคนเป็นห่วงชิงอี้มากไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนติดต่อก็ไม่ได้จังหวะนั้นป้าได้คุยกับลูกชายว่าทำไมซื้อน้ำมันมาเกินล่ะลูกชายก็บอกว่าเป็นของคนอื่นพอดีตอนลงไปซื้อของมีผู้หญิงโบกรถขอความช่วยเหลือขากลับเลยซื้อน้ำมันมาให้เธอแต่เธอไม่อยู่ที่รถแล้วสิเพื่อนๆได้เห็นประโยคที่ป้าคุยกับลูกก็ถามว่ารถสีอะไรอยู่ที่ไหนผู้หญิงที่ว่าลักษณะอย่างไรด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนเลยรีบไปที่รถคันนั้นรถที่ว่าประตูไม่ได้ล็อกเลยเปิดดูข้างในเข้าของด้านในบ่งบอกว่าเป็นรถของชิงอี้เนื่องจากมีชื่อของเธออย่างชัดเจนฝนโปรยปลายเช่นนี้เธอจะไปอยู่ไหนได้เพื่อนชายทั้งสี่ได้ออกกระจายตามหาแต่ก็ดูเหมือนว่าฟ้าฝนจะไม่เป็นใจลมมันช่างแรงขึ้นมาทุกทีอีซงเลยบอกกับเพื่อนว่ากลับกันก่อนฝนซาแล้วค่อยกลับมาหาอีกทีโดยที่ทุกคนก็ไม่รู้เลยว่าอีกนิดเดียวจะเจอแล้วแท้ๆเพราะชิงอี้นอนแน่นิ่งอยู่ในดงหญ้าใกล้ๆและเมื่อชายทั้งสี่กลับมาที่ห้องพักได้ไม่นานทุกคนก็ได้ข้อความจากชิงอี้บอกว่ารถฉันน้ำมันหมดที่ทำงานก็โทรตามด่วนด้วยฉันขอตัวกลับไปก่อนวันนี้คงไม่ได้เจอกันแล้วล่ะขอให้สนุกซึ่งทุกคนก็โล่งใจที่รับรู้ว่าชิงอี้ยังปลอดภัยแล้วชิงอี้คนจัดงานไม่อยู่แบบนี้ทริปจะเป็นยังไงต่อไปล่ะเฮ้อท้อแท้ใจซะเหลือเกินและหัวหน้าก็พยายามติดต่อโทรถามชิงอี้แต่ก็โทรไม่ติดเข้าใจแหละฟ้าฝนบนภูเขาแบบนี้คลื่นสัญญาณมันไม่ค่อยดีเดี๋ยวถ้าเธอเสร็จงานก็คงมาเองและถ้าเธอมาไม่ได้เดี๋ยวค่อยรวมตัวกันใหม่ให้เธอเลี้ยงข้าวชดใช้ละกันในขณะที่เพื่อนฝูงทั้ง7กำลังพูดจาคุณป้าก็ได้แอบฟังพร้อมกับทีท่าจับมีดสับปลาด้วยความถนัดมือรวมถึงเอาเวยลูกชายที่ชอบดมดมเสื้อผ้าดมไปก็ฟินไปเวลาได้ผ่านล่วงเลยจนกระทั่งในค่ำคืนนั้นเสี่ยวทงเข้ามาพักกายในห้องก่อนที่จะมีคนมาเคาะประตูนั่นคืออีซงที่ตามเธอไปกินข้าวอีซงอยากจะคุยกับเสี่ยวทงเพื่อตามง้อแต่เสี่ยวทงไม่อยากคุยกับเขาเดี๋ยวฉันจะตามไป นายรีบออกไปได้แล้วฉันไม่มีอะไรจะคุยกับนายซึ่งนั่นทำให้อีซ่งเจ็บปวดร้าวรานกับความสัมพันธ์ที่ไม่อาจสานต่อเพราะรักแรกมันแยกยากรักมากมันยากแยกรักเธอเป็นคนแรกจะให้แยกก็คงยากระหว่างที่รอเสี่ยวทงออกมาจากห้องปัวสางก็เรียกทุกคนมาดูของเด็ดเป็นคลิปเก่าๆที่เขาได้เก็บเอาไว้เป็นคลิปในวันวานที่ทุกคนรักใคร่ปองดองเป็นมิตรกันอย่างแท้จริงไร้ซึ่งอคติและสิ่งกีดกันสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนที่เชยชมตัดภาพมาที่เสี่ยวทงที่แต่งตัวออกมาจากห้องก็ได้มีอาเหวยกำลังถูพื้นจ้องมองเธอแปลกๆจ้องมาแบบตาไม่กระพริบครั้งนี้เธอเลยถามว่ามองอะไรนักไหนบ้าโรคจิตปะเนี่ยทันใดนั้นอาเหวยก็คว้ามือเธอทำให้เธอกรีดร้องเพื่อนๆที่เหลือก็รีบเข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะอีซ่งที่ฟุ้งกระโจนผลักอาเหวยจะล้มลงเกือบจะวางมวยก่อนที่คุณป้าจะมาห้ามปรามเพื่อนๆจับพวกเขาแยกคุณป้ารีบกล่าวขอโทษที่ทำอะไรแบบนี้ป้ากำลังบ่นลูกด้วยความหนักใจว่าทำไมเป็นเด็กดื้อไปที่อื่นไปไม่ต้องมายุ่งตรงนี้หลังจากที่อาเวยเดินจากไปป้าก็ขอโทษแทนลูกชายที่ทำอะไรพลั้งมือทุกอย่างกลับมาสงบสุขตัดภาพมาที่ชิงอี้ตอนนี้เธอกำลังโดนลากอยู่กับพื้นเสียงของเธอคือก้องคุยกับตัวเองว่ามองดูดาวจากมุมนี้ก็ดีเหมือนกันนะแต่น่าเสียดายที่มีแค่เราสองที่ได้เห็นในอีกมุมหนึ่งบัวซางกับเฉินฟางก็ออกมาเดินเล่นเฉินฟางนั้นอยากคลายเครียดและไม่อยากอยู่ในโฮมสเตย์เนื่องจากมีเรื่องมากมายให้ปวดหัวขอมาสูดอากาศเสียหน่อยเลยขอให้แฟนมาเป็นเพื่อนซึ่งแฟนก็พอเข้าใจแต่ทว่าจังหวะนั่นเองบัวซางได้เห็นแสงไฟฉายอยู่ไกลๆเลยถามว่านั่นใครถามไปก็ไม่ตอบบัวซางอยากรู้อยากเห็นว่าค่ำมืดดึกดื่นยังมีใครนอกจากพวกเราโฮมสเตย์ก็มีแค่เพื่อนเราเลยเข้าไปดูใกล้ๆในส่วนของชื่อซัวหรือหัวหน้าก็ได้มาถามคุณป้าว่าลูกชายคุณป้าอยู่ไหนป้าก็ตกใจลูกป้าไปทำอะไรอีกหัวหน้าก็บอกแค่อยากถามว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นซึ่งป้าเองก็ไม่รู้ว่าอาเหวยหายไปไหนป้าใช้ให้เขาไปทิ้งขยะและเขาก็หายไปเลยหัวหน้านั้นก็งงว่าทำไมต้องทิ้งขยะป่านี้ป้าเลยอธิบายว่าเขตเทือกเขามีพรบความสะอาดอยู่แอบไปทิ้งตอนกลางคืนมันง่ายกว่าจะได้ไม่ต้องจัดการหลายขั้นตอนซึ่งหัวหน้าก็อาสาช่วยป้าในการไปขนทิ้งตัดภาพมาที่บัวซางและเฉินฟางทั้งสองได้มาที่ที่มีแสงไฟเมื่อกี้บัวซางเห็นว่ามีมือใครอยู่บนพื้นเลยไปส่องดูใกล้ๆเพื่อความมั่นใจบอกให้แฟนรออยู่ตรงนี้ก่อนและเมื่อเขาเข้าไปใกล้ก็ได้รับรู้ว่านั่นเป็นแค่มือตุ๊กตาเลยมาบอกกับแฟนว่าไม่มีอะไรแต่เมื่อหันกลับมาเฉิงฟางกลับไม่อยู่เนื่องจากเธอนั้นนอนสลบอยู่กับพื้นไปเสียแล้วบัวซางเลยรีบเร่งช่วยเหลือตัดภาพมาที่หัวหน้าที่ช่วยขนป้าขนของก็ได้เอาขยะมาทิ้งในกองขยะและเดินกลับอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ทันสังเกตเห็นว่าณที่นั้นมีกระเป๋าสีแดงที่มีเส้นผมเล็ดลอดออกมา ระหว่างที่ป้ากับหัวหน้าเดินทางกลับก็ได้เจอกับปัวซางที่แบกเฉินฟางกลับมาพอดีทีแรกคาดว่าเธอเป็นลมแต่เมื่อเธอได้ฟื้นคืนสติเธอก็บอกกับทุกคนว่าโดนตีหัวแต่ก็ไม่เห็นว่าใครเป็นคนตีในป่ามันมืดมากซึ่งคุณป้าก็อยู่ที่นี่นานไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยบ้านคนที่อยู่ใกล้ที่สุดก็อยู่ไกลตั้งหลายกิโลหรือว่าจะเป็นพวกลักลอบตัดไม้พวกมันน่ะชอบบุกเข้ามาตัดไม้ในป่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะแจ้งตำรวจให้พรุ่งนี้ป้าจะลงเขาไปแจ้งตำรวจละกันและพวกเขาก็ลงมติว่าพรุ่งนี้จะกลับบ้านกันแล้วเริ่มเที่ยวไม่สนุกแล้วสิชิงอี้ก็ดูเหมือนจะมาไม่ได้รัวชิงเลยย้ำเตือนกับทุกคนว่าคืนนี้อย่าออกไปไหนอยู่แต่ในห้องจนกว่าจะเช้าแต่ทว่าหัวหน้าหรือสื่อชั่วกลับมองหาของสำคัญของตัวเองไม่เจอไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนรัวชิงที่รวมห้องก็นอนไม่หลับเลยขอลงไปดูทีวีในส่วนของยูซิลก็มีคนโทรมาตลอดนั่นก็เพราะว่าเธอหนีหนี้มาซึ่งเจ้าหนี้ก็โทรตามซึ่งเธอก็พยายามเจรจาว่าเดี๋ยวจะรีบกลับไปชดใช้แต่เจ้าหนี้ก็ข่มขู่ว่าถ้าไม่รีบมาจ่ายเธออาจจะไม่ได้เจอพ่อกับแม่ของเธออีกในส่วนของอีซงก็กำลังจมปลักอยู่กับความทุกข์ด้วยความรักที่ไม่อาจสมานไม่ต่างอะไรกับเสี่ยวทงที่มีความคิดวกวนอยู่ในจิตใจเนื่องจากสาเหตุที่เธอมาในครั้งนี้เพราะชิงอี้ส่งข้อความมาว่าฉันรู้ความจริงของเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนมางานรวมเพื่อนครั้งนี้ให้ได้นะตัดภาพมาที่รั่วชิงอีกครั้งเขาได้มาดูข่าวเกี่ยวกับฟ้าฝนที่โหมกระหน่ำทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเพิ่มสูงขึ้นลมกระโชกแรงและหัวหน้าก็แอบมองรั่วชิงอยู่หัวหน้าทำของสำคัญหล่นหายเลยต้องรีบออกตามหาจะบอกคนอื่นก็ไม่ได้เลยต้องไปเพียงผู้เดียวนั่นก็คือกองขยะที่ไปกับป้าก่อนหน้านี้และเขาก็ได้เจอกับตลับเทปที่เขาโหยหาโชคดีที่มันยังอยู่แต่ก่อนจะเดินกลับหัวหน้าได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่ใกล้ๆเลยไปส่องเบิงดูว่าหมามาจากไหนก่อนที่จะได้เห็นว่าเจ้าหมากำลังแทะกระเป๋าเมื่อเปิดกระเป๋าก็ทำให้เขาตกใจสะดุ้งล้มทั้งยืนเพราะนั่นคือร่างของชิงอี้ร่างที่ไร้ซึ่งวิญญาณตัดภาพมาที่เพื่อนที่เหลือที่ลงมาดูข่าวพร้อมกับรั่วชิงเพราะว่าตอนนี้น้ำป่าไหลหลากเส้นทางก็ถูกปิดกั้นจะลงเขาก็ไม่ได้เนื่องจากมันอันตรายดินโคลนถล่มพรุ่งนี้จะกลับบ้านกันยังไงไม่ทันจะคุ้นคิดจู่ๆหัวหน้าก็โผล่มาด้วยสีหน้าที่วิตกพร้อมกระเป๋าสีแดงและเมื่อทุกคนรู้ความจริงก็ต่างเศร้าปัวซางได้เอาศพมาวางในห้องใต้ดินเขาได้ลองชันสูตรจากทักษะแพทย์ที่มีจ้องมองศพอย่างละเอียดก่อนจะมาบอกกับเพื่อนๆว่าชิงอี้มีรอยขีดข่วนและแผลฟกช้ำหลายแห่งท้ายทอยของเธอถูกกระแทกด้วยของแข็งแต่สาเหตุการตายมาจากการขาดอากาศหายใจเพราะเธอหอบหืดซึ่งทุกคนก็จำได้ว่าชิงอี้มีโรคประจำตัวเป็นหอบแล้วถ้าตายเพราะหอบทำไมถึงมีร่องรอยการโดนกระแทกบัวซางเลยบอกต่อศพของเธอเปื้อนดินเต็มไปหมดเธออาจจะล้มกับพื้นแล้วก็ไม่ทันจะพูดต่อยูซิลก็บอกว่าพอเหอะไม่อยากรับรู้อีกต่อไปแล้วยูซิลเป็นคนที่อ่อนไหว รู้แค่เพื่อนตายมันก็มากพอที่จะทำให้เธอใจสลาย แต่อีซงก็บอกให้ปัวสางเล่าต่อ ปัวสางก็บอกว่าเสื้อผ้าของเธอขาดรุ่ย รัวสิ่งสันนิษฐานว่าโดนข่มขืนหรือเปล่า ปัวซางบอกว่าเบื้องต้น เท่าที่ดูน่าจะไม่ แต่ก็ไม่แน่ต้องไปตรวจในแลบอีกที และที่สำคัญนาฬิกาของเธอ นั้นมันหยุดเดิน เนื่องจากโดนกระแทกน่าจะเป็นเวลาที่เธอตาย ซึ่งเป็นเวลา 11:43 นั่นทำให้ทุกคนแปลกใจ ตอนบ่ายโมง เธอยังส่งข้อความมาหาพวกเราเลย เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะตายตอน 11 โมง และทันใดนั้นเสียงข้อความมือถือของทุกคนก็ได้ดัง สัญญาณโทรศัพท์กลับมาแล้ว รวมถึงเสียงรอสายที่ดังมาจากกระเป๋าสีแดง อีชิงถูกฆ่าคนแรก เธอเป็นคนรักเพื่อนมาก และเธอก็มีความสุขตลอดที่อยู่กับเพื่อน ไม่น่าจะจากไปก่อนเพื่อนคนอื่นเลย และแล้วตอนที่ 1 ก็ได้จบลง เรามาลุ้นกันต่อในตอนที่ 2 วันถัดไป เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย